พี่ทองนี่มีความสามารถทางด้านศิลปิน
ครับ โดยเฉพาะครอบครัวของผมนี่ เป็นสายเลือดศิลปินอย่างแท้จริงเลย
ครอบครัวของพี่ทอง
ครับอันโบจูรู้เลยไหม ว่าปีบ้าวกูเป็นนักร้องดังอยู่คนหนึ่ง อ๋อปีบ้าวมึงเป็นนักร้องดังอยู่คนหนึ่งเออ ก็เจอตัวโตมันกูนี่แหละก็เฮ้ยอุเทนพรหมินทร์ปะ เดี๋ยวมึงกูก็เจอไกลๆมึงเจอปรือทองอุทองพรหมินทร์ อ๋อกูนึกว่าอุบาทเคยมินอ๋อ ประจำไม่ต้องก็นี่ใจอันยก พอเคยดังก็สักคนแล้วก็ทำว่าพี่น้องก็ตั้งปี อันวันก่อนดังเล่ตัวตัดอยู่สองคนกูไอ้โฆษณาใกล้เบืองไอ้โฆษณาที่ว่ากวากไว้โกนโอลานนั่น ก็ว่าไอ้ตัวที่แสดงโฆษณาที่ว่าเล่งว่ากวากไอ้โกนโอลานนั่นก็ว่าหน้าเบาเขา แล้วไม่จริงเออแล้วลิงเออ โอ้ลิงเออ โอ้ไม่รู้กูเห็นหน้าไกลๆไหมอ๋อ โอ้โหเออกูลืมไปเลยนะว่าอีตูแม่มึงอยู่หน้าอยู่มันลิง เออตึงปอไอ้ต้องอันไอ้ตัวอันอยู่มันจุงอ่ะนะ กูได้รู้ไปแล้วไอ้ตัว ว่าเรือจงเดากับลิงได้ลูกออกมาเป็นเก้แหม่ม บัดจริงไอ้พวกนี้ ได้จริงไอ้โจงมึงโยมันลิงไอ้โยมันเก้เลย จริงไอ้โจงมึงโยมันเก้โยไกลเก้กันนะเดือดมึงก็จะว่าแต่เปือนใจแก จอยถ้ากูไม่ห้ามแหลกว่าเด็กยิงเอาเร็ว เปลือไอ้แก้วยืนก็โบงและเด็กนึกว่ามี เด็กจับยิงก่อยแรงดาวไอ้ตัวกูตบเอาไปเปล่า
พี่ทองนี่มีความสามารถทางด้านศิลปิน
ครับ แล้วผมนี่เป็นนักร้องที่มีความสามารถสูงเป็นศิลปินที่มีความสามารถสูง ผมร้องได้ตั้งปีไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงสตริงเพลงเพื่อชีวิต อ๋อมึงร้องได้ปีเออกูร้องได้เพดิ ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงสตริงเพลงเพื่อชีวิตร้องได้ตั้งปี เพลงกว่าร่างร้องได้เพลงจีนก็ร้องได้อ๋อไอ้ต้องร้องเพลงจีนเป็นกันเออ อ๋อกูไม่ว่าได้ยินที่มึงร้องเพลงจีน ไหนร้องให้กว้างเลยที่เพลงจีน อ๋อมึงอยากกว้างกูร้องเพลงจีนเออไหนร้องจักเพลงที่เพลงจีนได้ <coughs> จางจางจังจางน้องเคยเห็นจางเป่า จางมันตัวใหญ่ไม่เบามีจมูกยาวๆ เขาเรียกว่างวงเกี้ยวตายงวงเรียกงามีหูมีตาห่างยาวอ่อยโต้ร้องเป็นกันเลยแล้วคือร้องไม่เป็นเพลงจางหยัดแมม เพลงจีนในเปรตว่า ไอ้มึงเป็นศิลปินไอ้ทองเออกูเป็นศิลปินกูเป็นนักร้องอ่ะเลือดดังเก่งกับวงคนเมืองตรังสักที ได้กูเก่งเลยนะคนเมืองตรังอ่ะคนเมืองตรัง นั่นเออ ว่าหน้าวงนั่นก็โยมันกิ่งกงเลยโจ้ นี่มาตั้งจากวงเก่งกันโยมันเก้กูแต่งตายแบบร้อยทุก แล้วกูออกจากจุดอ่ะเลือดออกอัลบั้มจากจุดเลย ออกกันได้ตรงอีออกอัลบั้มอี ดงเพลงเดี๋ยวกูแต่งเพลงให้ อ๋อมึงแต่งเพลงได้เลยตู้อ๋อกูนี่แหละเคยแต่งเพลงให้นั่งนองเดียว อ๋อมึงนี่เคยแต่งเพลงให้นั่งนองเดียวเออ เพลงไอ้เรื่องมึงแต่งให้นั่งนองเดียวเพลงไอ้นุ่มปีการดวงตา กูเห็นนั่งเดียวไม่วันโรงแต่โรงซื้อเหมือนนั่งเดียวไม่ใช่เอาเพลงกู เดี๋ยวปันเปื้อนนั่งเดียวไม่เอาเพลงมึงอ่ะเพลงมึงไม่โปรเพลงโซนี่แต่นั่งเดียวไม่เอาไม่สนใจ นี่มึงโรงเลยที่ถ้าเพลงดีจังไอ้เพลงดีจริงเดี๋ยวกูเอาเองก็ได้เพลงนุ่มปีการดวงตา นี่มึงโรงเลยที่ได้ โรงปลื้อเพลงนุ่มปีการดวงตา รักนองตาวันนุ่มปีการตาเมล แต่ดูว่าหอมหรือเหม็นตาแลไม่เห็นสิ่งเดียว พี่ก็จับตองวังได้น้องเป็นแควนเกี่ยว พี่ก็จับเพียงนิดเดียวน้องคงไม่เหนียวนะจ๊ะคนดี โอ้ฮันผมเกินได้อันเออเหลือใจหนึ่งเดียวไม่เอา กวางเจียงเพื่อนว่าน้องหน้าตาช่วยจาน พี่ก็คลำดูแม่ตาหวาน คงไม่สำคัญตัวพี่ สิ่งที่คลำไปพี่ไม่ตั้งใจให้ปิดตี เลยคลำเอาโบงนึกว่าพอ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  มาดูอีกทีก็ตอนกี้ติดมือ เสียงนองดังเจ้าว่าเบลอแล้วลาวไอ้บทนี้ โยจนไม่รู้ในโบงเลยตึงในว่าพ่อ อี อย่างอยู่บาดไอ้เปรต อันนี้ว่าใจนั่งเดียวไม่เอาเพลงมัน ก็ลือทุกทีว่าแควนปีอืมเต้า อย่างอยู่บาดไปหน้าไอ้เปรต อ๋อนี่มึงเป็นศิลปินไอ้ตองเออกูเป็นศิลปิน แล้วรู้ไอ้ตำเร่มั้ง เดี๋ยวกูนึกก่อนว่ากูทำเร่ดี มึงไอ้โตมึงไอ้ทำอาชีพเลยกูว่าเราเปิดโรงปลาวะ เปิดเร่ก็ว่าโรงปลา มึงอย่าเปิดโรงปลาเออเปิดสักโรงโรงปลากองตู้ นั่นเออ เปิดไอ้หญิงใหญ่เลยทำไม่ร้อยว่าเปือน นั่นเออ ตำเปลือยตำไม่หญิงใหญ่ตำไม่เนื้อเปือนอ๋อก้องที่เปือนตำเราไม่ตำแล้วเราตำใหญ่เหมือนเปือน ตำเปลือยโรงปลาตำใหญ่เหมือนเปือนอ๋อเวลาโรงปลาอื่นก็กินเจนไม่ก็กินปักกินตัวกินเตงกินโปรตีนเตรียมเราไม่เราไม่กินปักเวลากินเจ ทำไมได้เวลากินเจเราแกงงัวสักตัวอ๋อ กินเจเปรตละเอียดผมไปแกงงัวอ๋อจีนข้าวอ่ะ แล้วตำไว้เนื้อเปือน โรงปลาอื่นนี่ไหมเวลาก็ ป้าลังก็ป้ากับดาบก็ป้ากับเบียดก็ป้ากับจับปตา โรงปลาเราไม่ไม่ป้ากับดาบไม่ป้ากับเบียด ป้ากับไปด้วยป้ากับไอ้เลือยเกลืองนั่นอ๋อ ติดเกลืองแอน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 วากลังจงตีไอ้โดกตีกรุงอ๋อ ก็กูว่าโรงปลามึงก็ กงตรงตายกันเหมือนบาดลุงอะเนาะ มาตายไปปลาจีนเคยมันตายเดี๋ยวปลาจีนก็ก็ทำกับคนในบริต เออทำไมเนื้อเปือนส่งปลากงตู้ เออ ส่งปลาเอื้อนนี่ไหมเวลาก็แสดงอภินิหารก็เล่นเลือดก็แต่งปากกับเล็กกันหลมก็การกะเล็กการรถตีบ ส่งเราไม่ไม่แต่งกับเล็กการดม แต่งกับไปด้วย เล็กแต่งปากมันอ๋อ ปัดกันเปลง ไอ้ปลาจีนตรงเลยปัดกันเปลงกับเล็กแต่งปั๊มก็ว่าได้ตายโอ้คนนี้ เออแล้วเราทำไมร้อยว่าเบือนทำไมยิงแย่ว่าเบือน ดวงปลากองตัวทำไมร้อย เปลืออ๋อ ดวงปลาเอื้อนนี่ไหมเวลาก็ลุยไกวก็ลุยไกวต้านก็ลุยไกวกืน ดวงปลาเราไม่ลุยไกวต้านไม่ลุยไกวกืน ลุยไกวไรลุยไกวกว่าอ๋อ ก็กูว่าได้กินกองโจดอุ่นนี่กูว่า โจดเหยียดผมเรียกว่าปลาโครงเด้อ เออแล้วเราทำไม่ร้อยทำไม่ยิงแย่ว่าเปือน ลุงปลา ลุงปลาเอ็นมาก็แต่งปากก็ ป้าลังลุงปลาไม้เราไม่แต่งปาก แต่งไรแต่งบูงเหลือไอ้เปรต ลุงปลาเปรตได้ปลาจีนมาเดี๋ยวแต่งบูงกันอยู่ เอ้ย อย่าไปเล่นกันไปโต้เปรตไตปึงไรไปวีได้ทักเรื่อง
พี่ทองคะ คืนนี้เราจะพักอาศัยกันที่นี่
กับ เดี๋ยวองค์ยิ่งไม่ต้องกลัวตอนนี้มันยังเหลือเวลาอยู่บ้าง เดี๋ยวผมจะรีบทำกระโถมให้องค์ยิ่งได้พำนักพักอาศัยในค่ำคืนนี้นะครับ องค์ยิ่งไม่ต้องกลัวอะไรเลยตราบใดที่เราสามคนยังอยู่เราจะดูแลองค์ยิ่งเป็นอย่างดี
ขอบคุณมากนะคะพี่ทอง
กับ โอ้ด้วยต้องทานราติดา
ในครานี้ ด้วยตรงท่านราธิดาในครานี้เทวีเธอปักอยู่ สู้แก่อัง หน้าตรงท่านกันนีกากระจากวังนึกความลังแล้วแก้มก้าว นี่เธอท่านจะเล่าใจ เคยประทับอยู่แต่โนนนุ่นมนหน้าแต่บันนี้ต้องโซแก อยู่ป่าใหญ่ เคยถูกล้อมโดยทนมกำนันในรับใจใหญ่มีทุก ทุกคืนวัน แต่บัดนี้ต้องทุกยากลำบากนักแม่งามปักแสนวิโยค เธอมีแต่ความโศกเศร้า มากว่าปักกายไม่ใบใจอยู่ไพรวัน ออกว่าปักกายไม่ใบใจอยู่ไพรวันจะตั้งจอมควันกับซ้ำนาย โอ้แล้วตั้งไว้ตีใต้เปลย โอ้จะตั้งจอมควันกับซ้ำนาย โอ้ตั้งไว้ตีใต้เปลย สำนักฤาษีนกเข็ด มีลูกศิษย์อยู่สามชีวิตนั่นก็คือนายแสงพยัคฆ์นายหนูนุ้ยและก็นายเท่ง วันนี้ลูกศิษย์ทั้งสามก็มาหาอาจารย์ตั้งแต่เช้าจะมีเรื่องอะไรปรึกษาเสวนาความกันและจะลงมติกันว่าอย่างไรพี่น้องติดตามนิยายต่อครับ จากเราก็จิตแต่ประดาบทบำเพ็ญพจน์แล้วประกาย อยู่ใจเขา คิดทุกวัน กูจันแต่ก้องเมา ต้มเมามาจัน รวมตึงกันจ้า ตำตาลจ้องจอง ไว้ดองน้ำวาก ไหวบวนปาก วันกึ่งไอ้แว เล่าเตือนเจ้าเจ้า มึกราวร่องแก กันจะเป็นเรก สูดไอแดงใน ร่องลุ่มจอนรอน ดูดก่อนจันก้าว เมาแต่ว่าเจ้า ไม่ก้าวก้าวไหน กันจะรอบรัว ปลูกไว้กัวเกย ถมใยใบดอก ปลูกไว้ออกปี เรกก้อนแม่จี มาอยู่นี่ด้วย จีคนช่วย พบกันกับฉันนี้ โยได้ไม่นาน แล้วจานกับจี ชวนเล่นจำจีไม่บัดซี่ใครไอ้ลองจองก็ โอละยา ไอ้ลองจองก็ ก็เลยยาไอ้แร่วังกาจับเด็ดจีกาเลยโยนเย่ กูใบใจดีลูกเออบ่จูมาไว้ใจเจ้ากูไปแล้วก็วัดใจก็ตึกกึยตึก ใจลูก สวัสดีครับอาจารย์ เออวัดดีลูกไอ้แจ้งปลึกกึยตึกประยัก เออวัดดีอาจารย์เออเออวัดดีลูกไอ้นู่ปลึกกึยตึกนุย นู่นุยเจ้ยเจ้ยไม่ตึกกึยตึกรอกแรกจริงนี่ เออวัดดีอาจารย์เออ เออวัดดีลูกไอ้ปลึกกึยจืยตอยปลึกกึยจึกกึยตึกเออตึกกึยตึกเต็งอ๋อ แม่งตั้งควักอย่างเม็ดมึงตะวันเล็กของกู แต่มึงก็รู้อยู่แล้วว่าฤาษีนี่แกปันรือ เออว่าปลื้อลูกวันนี้ก้ามา หลวงพ่อตั้งแต่เจ้าเจ้าอันปันเรื่อยหนุ่ยมาหน้าเย่งมันเปรตมัน พี่นุ้ยเป็นอะไรเหรอครับ พวกไม่ไก่บายใจครับ พี่นุ้ยไม่สบายใจเรื่องอะไรอ่ะ เครียดนี่รบกับเมีย อันมึงรบกับเมียแล้ว เออ ใจเมียกูมันนี่ใจเปรตนี่จริง กูบาดไปเรื่อยเมียกูแล้ว นั่นเออ เปลืออ๋อ อันมึงกินได้วันก่อนรบกับกู ก็ตำดิดก็ตำไหวไปนอนบ้านแม่ เมียมึงนั้นเออ รบกับกูก็ตำริดตำไปนอนบ้านแม่ก็ว่าอย่าเคยตามมานะ คืนนี้เราไปนอนบ้านแม่ถ้าเคยตามมากูตบไปหูกัด ไปจูนไป กูพอเมียไม่อยู่บ้านกูปราดไปตับเตียงเลยเลยจริง ไปทำไรตับเตียงไปโรงแรมเป็ด ไปโรงแรมเป็ดเออ ไปทำไรโรงแรมเป็ดไปกินก๋วยเตี๋ยวมึง ไปตีหม้อโรงแรมเป็ดตุกตีเจ๊ตีปันเจ๊ตีอร่อย แล้วคืนนั้นไม่ต้องเจ๊จักบาทนึง เลยอะเมียกูไปเป็นกะหรี่อยู่อันอ๋อ เออ ใบใจเลยคืนนั้น เลยตีหม้อปรีอ๋อ เลยแล้วหม้อนวดกะหรี่เมียกูแล้วใจเบียดใจเรา ไม่ปลื้อเราตื้อว่าเราไป รวมเป็ดนกตะตั้นตีกัน อันเมียมึงไป เป็นกะหรี่อยู่โรงแรมเป็ดเออกูไปตาวันก่อน เล่นนั่นเลยไหมที่มึงไปตาเมียมึงตีโรงแรมเป็ด ไม่นั่นตีเล็กวันอาทิตย์ตีปนมานี่ อันเล็กวันอาทิตย์ตีปนมามึงไปตาเมียมึง อยู่โรงแรมเป็ดเออ แล้วมึงไปป่าได้ได้คืนนั้นกูไปราราตีที่เป็ดเรืออ๋อถ้าเด็กว่ามึงไปหลังกู เจอกูไปแหลกตีก้าวเรือเรือ กูอุดหนุนหน่อยติงเลยไม่ปลื้มนะหนุ่ยนะเมียมึงนะ มึงอุดหนุนอะไรเมียกูเออ แล้วเมียกูกินแต่ไหนดีมึงเอามัน เมียมึงกินอร่อยเมียกูกินอร่อยแต่วันแหละเออเห็นตีกูเอาก็เมียมึงเมียมึงกินตั้งพันนึงอ๋อ แล้วเว้นในเรื่องเมียกูมาไม่เปรตในเรื่องเมียกูมาไม่ แล้วจันดันเชี่ยย้ายเรื่องเมียเรา เลยอันมึงกินแล้วเปลี่ยนกูตั้งใจ อ่าเก็บเบี้ยตำบ้าน มึงเก็บเบี้ยตำบ้านเออซึ่งกูมีนโยบายในการเก็บเบี้ยกูเลย ปันปลื้นนโยบายในการเก็บเบี้ยมึงกากูไปเจอปุกอมจินมาหน่วยนึง มาตั้งไว้บนหัวนอน และกูมีกติกานั่นก็คือเวลากูรวมเป็ดกับเมียแต่ละครั้งนี้กูจะยอดโกงไว้สิบบาท พอเมียที่ยอดไว้สิบบาทเอาที่ยอดสิบบาทอยู่บันเนี้ยและสิ้นปีมาตุบโกงเลย ว่าได้เต่าเดย วันนโยบายในการเก็บเบี้ยมึงเออ กากูตั้มอยู่บันนั้นเล่นปีเอาเมียที่ยอดโกงสิบบาทเอาที่ยอดโกงสิบบาท จนสิ้นปีเลยวันนั้นสิ้นปีพอดีพี่น้องก็มาที่เรือนเต็ม พี่น้องมาที่เรือนเต็มเออ กากูโบพี่น้องเลยว่าดิเราเอาเมียอยู่ทุกคืนนะเราไม่ใช่เอาเปล่าๆเลยโดเราเก็บเบียร์กันโด เก็บเบียร์กันเออ กาพี่น้องก็โยเลยไอ้ยะนู่นนู่นรู้จักเก็บเบียร์ดูนะ แน่ไปเอาโกงมาตุบเล่ที่ว่าได้กี่บาทเดียว เอาพี่น้องมึงใจมึงเอาโกงมาตุบเล่ว่าได้กี่บาทเออ ก็กูไปเอามาเลยโกงจากว่านอนมึงไปเอาโกงมาจากว่านอนเออเร่งเร่งเร่เบียร์เต็มโกงเลย เร่งเร่งเร่เบียร์เต็มโกงเออพอตุบโกงเป้งเต่งเออ ได้เรียนทริปกี่เรียนเรียนทริปกูนับเล่เล่ได้ทักมาประมาณแปดเรียน เล่นว่าเบียร์เต็มโกงเบียร์มันเต็มมานะแต่ว่าเรียนทริปแปดเรียน และที่เหลือเป็นใบพันมั่งเป็นใบอร่อยมั่ง เรียนหน้าก็ยังเรียนบาทก็มี นี่แหละปันปลื้อถ้าว่ามึงเอาเมียแล้วมึงยอดอยู่ที่สิบบาทอันเลยกูตามเมียว่าไหนปันปลื้อนี่กูเอาเลยกูยอดโกงไว้สิบบาทดิแล้วใบพันใบอร่อยมาแต่น้อย แล้วเมียมึงว่าปลื้อเมียกูว่ามึงอะไรโบ เอากูอยู่ได้ที่สิบบาทเวลาโบนามีโบนั่งดงมาเอากูก็ให้ที่พันที่อร่อยเป้ นั่นเออ ผลปรากฏว่าเปลือเมียกูเปื่อนเก้กันทั้งเมืองเรียว ใบปันก้องเคยก็ว่าใบปันก้องนามี ใบปันก้องนามีเออ นามีไปเอาเมียมึงกันเออ ใจย้อยกันคนนั้นแหละเย็บเย็บปันนั้นดะ แล้วใบอร่อยใบอร่อยก้องนั่งดง อ๋อนั่งดงเอากันเมียมึงเออเห็นว่าเอาเมียกูเลยน้ำตาลลด ยากแกบหวานหรือเมียมึงกันเลย แล้วเรียนหน้าเรียนหน้าก้องนั่งกูนั่งจันยา แล้วเรียนบาทเรียนบาทเตดแหมมกงนั่งไม่ เร่งเกินไปกันเลยนั่งไม่อันก็ เลยเอาเมียกูตีให้บาท เห็นเมียเราเป็นไอ้ไร แล้วเว้นนี่เว้นตีจุดในประเทศไทยเปรตไอ้เรื่องเมียกูมาไม่เร็ว นั่นเออ